<laughs> เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ทีเด็ดลุงพลพ่อ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะครับวันนี้อยู่กับพวกเราทีมงานลุงพลครับยังมีฟุตบอลในส่วนของการกระชับมิตรทีมชาตินะครับเริ่มลงสนามแล้วนะครับสองสัปดาห์หลังจากนี้ออนทัวร์เบรกทีมชาติกันนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับในส่วนของผลบอลที่น่าสนใจทางฝั่งของฟอเรสต์กรีนครับเอาชนะแชมเวิร์ดไป สี่หนึ่ง นะครับแต่คู่ของยอร์กซิตี้เมื่อคืนมาเหนือความคาดหมายถล่มโรสเดลไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวส่วนอีกคู่หนึ่งไปทางฝั่งของวอตติ้งครับที่อัดทางฝั่งของทอสตันไปแบบสบายสี่ประตูต่อศูนย์ครับและสำหรับคืนนี้ครับในส่วนของห้าคู่ของเราไปเลยกันที่ฟุตบอลทีมชาติกันเลยนะครับมีทั้งเกมกระชับมิตรรวมไปถึงเกมฟุตบอลทีมชาติอยู่ ยี่สิบเอ็ด ปีถ้าแฟนๆพร้อมแล้วนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะและสำหรับแฟนๆครับที่อยากจะเข้ามารับข้อมูลนะครับก็ไปกันที่แอปสีเขียวมีที่ต้องหกครับเข้ามารับข้อมูลเพิ่มเติมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วพบกันที่แอปสีเขียวครับเอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ สำหรับห้าคู่วันนี้ไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลทีมชาตินะครับก็จะมีเกมกระชับมิตรลงสนามกันอยู่หลายคู่เราไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกกันก่อนครับสำหรับทีมชาติรัสเซียคืนนี้พวกเขาจะท้าประลองกับทีมชาติเปรูครับ ไปดูสถิติของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับในส่วนของทีมชาติรัสเซียผลงานในรอบห้าเกมหลังที่พวกเขาลงสนามครับถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีพวกเขาชนะได้มากกว่าสี่เกมครับมีเสมอไปหนึ่งนัดนัดล่าสุดพวกเขาเล่นกับทีมชาติโบลิเวียครับและเอาชนะไปอย่างทุ่มทุนด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวก่อนหน้านี้ก็เอาชนะอิหร่านไป สองหนึ่ง นะครับแถมมีเกมจัดการกาตาร์ไปอีก หนึ่งสี่ อีกด้วยกำแพงห้ามหลังจึงบวกได้สามครับเจ้าหนึ่งและติดลบไปเพียงแค่นัดเดียวส่วนทางฝั่งของเปรูสามเกมหลังสุดแพ้รวดมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนัดที่เล่นกับอุรุกวัยปารากวัยหรือชิลีครับพวกเขาแพ้เกมศูนย์หมดเลยนะครับ สามศูนย์ ศูนย์หนึ่ง และสองประตูต่อหนึ่งก็มีเกมล่าสุดนี่แหละครับที่สามารถยิงคืนมาได้ประตูเดียวห้านัดหลังถือว่ายังไม่ชนะใครจริงๆต้องบอกว่าหกเกมด้วยซ้ำครับก็นับเกมที่เล่นกับเวเนซุเอลาไปด้วยสิบนัดที่ผ่านมาชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับส่วนอัตราการบวกยังคงน่าเป็นห่วงอยู่ครับ รัสเซียในบ้านไม่มีแพ้นะครับชนะสามเสมอสองส่วนทางฝั่งของเปรูห้าเกมที่ออกไปเยือนไม่ชนะเลยแม้แต่นัดเดียวในส่วนของการจัดทัพครับรัสเซียก็น่าจะใช้ผู้เล่นชุดหลักๆเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นในส่วนของมิกวันชูฟนะครับเอาลิคอฟรวมไปถึงบาลินอฟครับที่จะคอยปัดกวาดอยู่ตรงกลางส่วนเปรูครับก็ยังมีผู้เล่นชุดหลักนะครับหลายรายไม่ว่าจะเป็นคาสโตครับรวมไปถึงกองหลังอย่างบลังก้าแล้วก็ยังมีในส่วนของคอนซ่าครับที่จะคอยบัญชาการเกมอยู่ตรงกลางสนาม โดยที่เกมนี้ครับกำแพงเบื้องต้นเนี่ยก็ถือว่าไปไม่ไกลมากครับเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เท่านั้นและสูงต่ำเนี่ยก็ไปที่ สองจุดห้า นะครับเกมนี้ทางฝั่งของรัสเซียครับยังดูมีภาษีที่ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นผลงานในรอบห้าเกมหลังที่ผ่านมานะครับหรือแม้แต่สถิติในบ้านก็ตามกำแพงไม่ได้สูงมากครับสองประตูยืนพื้นไว้ไม่น่าจะมีปัญหาเกมนี้อาจจะไหลไปสามลูกด้วยซ้ำเกมนี้ลุงพลล้มโต๊ะยังมองไปที่ทีมชาติรัสเซียครับ ไปต่อกันที่เกมคู่สองครับก็ยังอยู่ในส่วนของเกมทีมชาตินะครับก็สองอาทิตย์ต่อจากนี้ก็จะเป็นเบรกทีมชาติรัวๆคืนนี้ไปกันที่ ยู สิบเก้า กันก่อนครับไปดู ยู เอส เอ ยู สิบเก้า ปีครับจะเล่นกับทีมชาติเยอรมัน ยู สิบเก้า คู่นี้จะลงสนามในเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับเบื้องต้นคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดอยู่สองครั้งนะครับและเป็นเยอรมันครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งล่าสุดเจอกันในปี สองพันสิบห้า ครับเยอรมันเอาชนะสกอร์ไปด้วยแปดประตูต่อหนึ่งครับฟังไม่ผิดต้องบอกว่าท่วมท้นสุดๆซึ่งผลงานของ ยู เอส เอ ครับในรอบห้านัดที่ลงสนามเนี่ยก็จะมีชนะไปสองครับแล้วก็มีเสมอไปสามเกมยังคงหนักเสมอครับในรอบห้าเกมหลังล่าสุดก็เสมอกับฮาเบลเยียมนะครับสองต่อสองส่วนเกมที่เล่นกับไอซ์แลนด์เหนือเนี่ยกดได้ สี่ศูนย์ เลยนะครับมีเสมอกับยูเครนรวมไปถึงสเปนด้วยสิบเกมหลังสุดถือว่าผลงานไม่ขี้เหร่นะครับชนะเบ็ดเสร็จไปหกเลยนะครับเสมอสามแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวก็ยังถือว่าในรอบสิบนัดที่สหรัฐลงสนามไปยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจครับส่วนทางฝั่งของเยอรมันในรอบห้าเกมหลังมีสะดุดแพ้โครเอเชียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยนะครับก่อนที่นัดถัดมาจะจากอาเบเนียไป ศูนย์เจ็ด แล้วก็โคโซโวโดนไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนนอร์เวย์ครับพวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะได้แต่เป็นการเฉือนชนะไปเพียงแค่ประตูเดียวนะครับจบที่ สองหนึ่ง โดยที่กำแพงห้าเกมหลังเนี่ยบวกไปสี่จากห้าเกมกันเลยนะครับในบ้านของ ยู เอส เอ ชนะรวดมาหมดครับล่าสุดก็อัดไอร์แลนด์เหนือไปสี่ลูกนะครับเล่นในบ้านเนี่ยสกอร์สูงด้วยนะครับแถมเป็นทีมที่ยิงชนะเนี่ยสองลูกขึ้นไปทุกเกมเลยนะครับสูงสุดก็ไปจบที่สี่ดอกครับซึ่งในรอบห้าเกมหลังมีมากถึงสองเกม ส่วนทางฝั่งของเยอรมันห้าเกมหลังที่ออกไปเยือนมีสะดุดให้กับโครเอเชียไปหนึ่งนัดนะครับแต่ล่าสุดก็ถล่มอาร์เมเนียมาแบบเละเทะถึงศูนย์ต่อเจ็ดซึ่งเกมคู่นี้กำแพงยังไม่มาครับเดี๋ยวต้องรอดูกำแพงก่อนนะครับว่าจะมาในส่วนของเท่าไหร่นะครับถ้าเบื้องต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เนี่ยก็ยังมองไปที่ทางฝั่งของทีมชาติเยอรมันอยู่เก้าปีนะครับถึงผลงานในรอบอาการออกไปเยือนห้านัดหลังจะเป็นรองอยู่พอสมควรแต่เกมนี้พวกเขาจะไม่แพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาครับเกมนี้ลุงพลลงโต๊ะเลือกไปที่ทางฝั่งของทีมเยือนครับสกอร์ที่คาดการณ์จะเป็นเยอรมันครับบุกเอาชนะไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองครับ เอาครับไปต่อกันที่คู่ของทีมชาติเวลส์ครับที่คืนนี้จะดวลกับทีมชาติญี่ปุ่นเบื้องต้นครับไปดูผลงานของทีมชาติเวลส์กันก่อนในรอบห้านัดที่ลงสนามเนี่ยผลงานไม่ค่อยสู้ดีนะครับพวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับจากห้านัดหลังสุดและมีแพ้ไปมากกว่าสามเกมซึ่งในรอบสิบนัดที่ผ่านมาทีมชาติเวลส์เนี่ยก็ชนะได้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นนะครับโดยที่กำแพงปรากฏขึ้นมาอยู่ทั้งหมดเจ็ดเกมและพวกเขาบุกได้สามนะครับและเพลี่ยงพล้ำไปมากกว่าสี่นัดส่วนทีมชาติญี่ปุ่นครับผลงานในรอบห้าเกมหลังก็อาจจะดีกว่าเจ้าบ้านอยู่เล็กน้อยพวกเขาชนะไปสามและแพ้สองนะครับล่าสุดก็แพ้ครับสหรัฐอเมริกาไป สามสอง แต่ก่อนหน้าเอาชนะสวีเดนไป หนึ่งสี่ เลยนะครับกำแพงปรากฏขึ้นมาในกรอบเพียงแค่สองนัดก็บุกได้เบ็ดเสร็จครับตลอดทั้งสองเกมที่ผลปรากฏขึ้นมา ในบ้านของเวลครับไม่ชนะเลยนะครับแพ้ไปสี่เสมอหนึ่งครับส่วนญี่ปุ่นเนี่ยยังมีจ้องแก้มเอาชนะเม็กซิโกแล้วก็สวีเดนมาได้ซึ่งเกมคู่นี้นะครับในส่วนของกำแพงก็ยังไม่มาเหมือนกันครับต้องรอก่อนถ้าแฟนๆสนใจเข้ามารับข้อมูลเพิ่มเติมไปอย่าลืมไปที่ บี ที ตองหกก่อนสองทุ่มลุงพลจะส่งให้ถึงมืออย่างแน่นอนแฟนๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมครับสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะครับ ไปกันที่เกมคู่สี่ครับเป็นอีกสองคู่สุดท้ายจากกระชับมีอยู่ยี่สิบสองนะครับไปเริ่มกันที่คู่ของเกาหลีใต้กันก่อนครับที่คืนนี้พวกเขาจะอุ่นเครื่องกับอุซเบกิสถานนะครับก็เป็นชุดอยู่ยี่สิบสองเหมือนกันคู่นี้เจอกันมาเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับก็จบที่เกาหลีใต้ครับเอาชนะอุซเบย์ไปหนึ่งต่อสามกันเลยทีเดียวเกมนั้นกำแพงแค่ครึ่งเมตรนะครับเกาหลีใต้ผ่านได้ฉลุยเบื้องต้นเกาหลีใต้ในรอบห้าเกมหลังฟอร์มหลุดไปเลยนะครับหลังจากที่พวกเขาเอาชนะอุซเบย์ไป สามหนึ่ง พวกเขาก็พ่ายกับอุซเบย์ในเกมต่อมา หนึ่งสอง ครับหลังจากนั้นก็มีเสมอกับเวียดนามครับแพ้จีนแล้วก็มีชนะอุซเบกิสถานอีก หนึ่งสาม ครับแม่เรียกได้ว่าเจอกันบ่อยเหลือเกินครับแล้วก็ล่าสุดแพ้ออสเตรเลียไปอีกศูนย์ต่อสองกำแพงห้าเกมหลังบุกได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับกำแพงไม่ดีเลยนะครับสำหรับเกาหลีใต้ส่วนอุซเบย์ครับในรอบห้าเกมหลังแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวครับก็เป็นการแพ้เกาหลีใต้นั่นแหละครับหนึ่งต่อสามเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีเสมอครับชนะสลับกันมาเลยครับกำแพงก็อาจจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่เพราะพวกเขาก็บุกได้เพียงแค่เกมเดียวเหมือนกันในบ้านของเกาหลีใต้ครับพวกเขาชนะไปสองนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปอีกสองนะครับเรียกได้ว่าผลงานไม่ค่อยเข้าตาสักเท่าไหร่แต่ทางฝั่งของทีมเยือนผลงานดีนะครับออกไปเยือนห้าเกมหลังเนี่ยไม่พลาดแพ้เลยครับเสมอสามแล้วก็ชนะไปสองเกมนะครับแต่กำแพงก็บวกได้อยู่สองนัดอยู่นะครับ เบื้องต้นกำแพงคู่นี้ไปที่ปปครับสูงต่ำไปที่ สองจุดสองห้า ดูจากอัตราการค่าน้ำแล้วค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปที่ทางฝั่งของทีมชาติเกาหลีใต้แต่คืนนี้ลุงพลยังขอมองต่างครับยังเลือกไปที่อุซเบกิสถานยังมองว่าคืนนี้ยังไงพวกเขาก็จะสามารถเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไปได้อย่างแน่นอนครับเกมนี้จะให้ไปที่ทีมเจ้าบ้านครับเกมคู่สุดท้ายครับไปปิดกันที่ฟุตบอลอยู่ยี่สิบสองกระชับเป็นเหมือนกันนะครับแต่คู่นี้จะมาเร็วสุดเลยนะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับในส่วนของทีมชาติจีนครับในรอบการเจอกันกับเวียดนามห้านัดหลังไม่ชนะเลยนะครับเสมอสองและยังแพ้ไปอีกหนึ่งเกมด้วยกำแพงก็ไม่ต้องพูดถึงครับเป็นเวียดนามที่ได้บวกไปทั้งหมดเบื้องต้นผลงานของทีมชาติจีนครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับจากในรอบห้าเกมหลังสุดเนี่ยมีเสมอไปสามครับแต่พวกเขาก็แพ้เยอะเหมือนกันนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยพวกเขาแพ้ไปมากกว่าสี่นัดเลยนะครับแล้วก็ในรอบห้าเกมหลังชนะได้เพียงแค่เกมเดียวอีกด้วยส่วนทางฝั่งของเวียดนามครับผลงานไม่ได้ต่างกันเลยนะครับก็เสมอมาสามจากห้าเกมหลังเหมือนกันทั้งคู่แต่กำแพงเนี่ยจะเป็นเวียดนามครับที่ต้องบอกว่าได้น้ำได้เหนือกว่าพอสมควร ทีมชาติจีนครับห้าเกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับแล้วก็เสมอไปสามสองครับขออภัยแล้วก็มีเพียงพล้ำไปหนึ่งเกมด้วยส่วนทีมชาติเวียดนามครับในรอบห้านัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งแต่กำแพงเก็บได้ดีเหลือเกินครับเบื้องต้นคู่นี้กำแพงไปที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ครับและสูงต่ำไปที่ สองจุ จุดสองห้า แน่นอนครับในส่วนของทีมชาติจีนครับยังคงเหนือกว่าทีมชาติเวียดนามอยู่พอสมควรโดยเฉพาะในส่วนของอันดับแรงกิ้งต่างๆนะครับถ้าเป็นเซตใหญ่จีนก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดูดีกว่านะครับแต่ถ้าวัดกันที่ผลงานก็ยังเป็นทางฝั่งของเวียดนามครับที่ดูจะจับต้องได้แต่เกมนี้เมื่อมีเพียงหนึ่งที่จะต้องชนะไปลุงพลขอชี้เป้าไปที่ทางฝั่งของทีมชาติจีนอยู่ ยี่สิบสอง ครับ ห้าคู่คืนนี้ครับคัดมาฝากหลานๆเหมือนเช่นเคยครับฝากไว้ก่อนที่เราจะไปสรุปผลทรรศนะกันสำหรับหลานๆที่ต้องการเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกันที่แอปสีเขียวนะครับถึงจะพิมพ์เข้ามาก็เป็น บี ที ตองหกครับเจอกันที่นั่นก่อนสองทุ่มอย่างแน่นอนนะครับส่วนทรรศนะเกมคู่สองครับเยอรมันเจอกับสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเป็นบอลยูสิบเก้าปีเกมนี้ก็ยังให้ไปที่ทางฝั่งของทีมชาติเยอรมันนะครับคืนนี้ก็ยังมองว่าพวกเขาดีกว่าครับส่วนทีมชาติเวลส์เจอญี่ปุ่นนะครับเกมนี้อาจจะขาดใจแต่ยังมองไปที่ทางฝั่งของทีมชาติเวลส์ส่วนยูยี่สิบสอง สองคู่ในคืนนี้นะครับก็ลุงพลจัดให้ไปที่อุซเบกิสถานและทีมชาติจีนครับนี่ก็เป็นทั้งหมดครับห้าคู่ที่นำมาฝากหลานๆในคืนนี้ถ้าชอบใจนะครับแน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ